เหรอลูกถามให้แม่หน่อย
이거만 남았어요? เขาบอกว่าไม่มีหมูแล้วเหลือแค่นี้
อ๋อ เอาถ้างั้นเอาไก่ตัวหนึ่งค่ะ บอกให้
이거 한 개예요.
เอาข้าวข้างในด้วยนะ ที่มันมีข้าวข้างในด้วย
이거 밥 안에 있는 거예요. มานี่มานี่ผมสิสอนภาษาเกาหลีเขียนเด้อเขียนเป็นบ่พี่พี่พี่มันเขียนจังซี่
เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่ถูกพูดถึงกลายเป็นคลิปไวรัลในโลกออนไลน์อยู่ในขณะนี้สำหรับความน่ารักของหนุ่มน้อย ลูกครึ่งเกาหลี ที่นอกจากจะพูดภาษาไทยและเกาหลีได้แล้ว น้องยังสามารถพูดภาษาถิ่นอย่างภาษาอีสานได้อย่างชัดเจนคล่องแคล่ว จนโซเชียลแห่ส่งหัวใจให้รัวๆเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องราวของน้องมักจะถูกแชร์ผ่าน TikTok รายหนึ่ง ที่คุณแม่เป็นคนโพสต์คลิปน่ารักน่ารักในการใช้ชีวิตประจำวันของน้อง และด้วยความน่ารักและความสามารถของน้องทำให้มีผู้ติดตามกันเป็นจำนวนมาก โดยคลิปล่าสุดน้องจะพูดเป็นภาษาเกาหลีเพื่อสื่อสารกับพ่อค้า เนื่องจากคุณแม่อยากกินไก่ โดยมีเด็กน้อยเป็นล่ามให้ในการเจรจากับพ่อค้า จากนั้นน้องได้หันมาบอกกับแม่ว่า หมูไม่มีแล้ว มีแต่ไก่ เหลือเท่านี้ โดยทางด้านคุณแม่ก็รีบบอกว่า งั้นเอาหนึ่งตัวนะคะ และเอาแบบที่มีข้าวด้านใน โดยหนุ่มน้อยก็ได้สื่อสารเป็นภาษาเกาหลีตามที่คุณแม่บอก ทั้งน่ารักและเก่งมากๆ จากนั้นเด็กน้อยก็ได้ถามกลับไปว่า ราคาเท่าไหร่ครับคุณลุง และได้หันกลับมาตอบคุณแม่อีกว่า 9,000 วอนครับ ภายหลังจากที่คลิปวิดีโอดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างให้ความสนใจในความน่ารัก ฉลาดของน้องๆเป็นอย่างมาก ได้แชร์คลิปออกไป และพร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆ นานา อาทิเช่น พูดไทยชัดมาก พูดเกาหลีก็ชัด เก่งมากๆเลยลูก ขอจ้างมาเป็นล่ามตอนเที่ยวเกาหลีได้ไหมคะ คุณแม่ฉลาดมาก น้องจะได้ทั้งภาษาเกาหลี และไม่ลืมภาษาไทย และที่สำคัญน้องคงภูมิใจในตัวเองมากๆ ที่เป็นล่ามให้แม่ได้ เก่งมาก พูดชัดทั้งไทยและเกาหลี ชื่นชมคุณแม่ค่ะ สอนน้องดีมากเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากในขณะนี้ โดยชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์โดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ซึ่งเป็นแม่ค้าวัยมัธยมศึกษาคนหนึ่ง ที่กำลังช่วยคุณแม่ทำยำให้กับลูกค้าอย่างตั้งใจ แต่ด้วยความสวยของน้องคือสะกดมากๆ มองแล้วคิดว่าเป็นใบเฟิร์น ซึ่งแม่ค้าน่ารักแบบนี้ อดใจไม่ช่วยอุดหนุนได้ไง โดยพิกัดของร้านอยู่ที่ตลาดนัดวัดใจฉิมพลี ร้านชื่อว่าคุณกิ่งยำแซบ โดยแม่ค้าคนนี้มีชื่อว่าน้องซิน กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนศึกษานารี ซึ่งน้องใช้เวลาว่างหลังจากที่เรียนเสร็จมาช่วยคุณแม่ขายยำในตลาดนัด ภายหลังจากที่คลิปดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไป ก็เรียกว่าเป็นคลิปไวรัลที่มียอดผู้เข้าชมมากกว่า 1.6 ล้านครั้ง ยอดไลค์มากกว่า 100,000 ครั้ง และยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ใบเฟิร์นเวอร์ชั่นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก น้องจะไม่สวยได้ยังไง ดูคนข้างหลังสิ แม่น้องก็สวย อร่อยครับ ผมไปทานประจำ มีคุณลุงช่วยขาย พูดเพราะมากๆ เด็กศึกษานารี น่ารัก ช่วยครอบครัว แบบนี้อนาคตไม่อับจนครับ กินบ่อยครับร้านนี้ อร่อยมาก ส่วนมากแม่จะเป็นคนทำ เป็นดารานางเอกได้เลยสวยมาก น้องสวยและขยันมาก อนาคตไกลแน่นอน เก่งมากลูก ช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน สวยเก่งขยัน น่ารักมากเลยครับ น่ารักแล้วยังขยัน กตัญญูอีก หายากมากเด็กสมัยนี้ ยังคงเป็นประเด็นให้ติดตามอย่างต่อเนื่องสำหรับครูสอนภาษาอังกฤษชาวไต้หวันสุดเซ็กซี่ ที่ล่าสุดเธอทำคอนเทนต์โนบาขึ้นรถไฟใต้ดิน จนกลายเป็นไวรัลแต่สุดท้ายกระแสรุมยำ โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีข้อกล่าวหาอนาจารด้วย โดยมีนามีอาชีพเป็นนางแบบและครูสอนภาษาอังกฤษ เธอมักจะทำคอนเทนต์แนว 18 บวก และอัปโหลดรูปภาพเซ็กซี่ผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองอยู่เป็นประจำ ล่าสุดเธออัดคลิปทำคอนเทนต์เซ็กซี่ที่ระบุชื่อว่าประสบการณ์โนบาขึ้น MRT ครั้งแรกจากสถานีไทเป 101 โดยมีนาใส่ชุดรัดรูปสีเทาปิดคอ แต่แสดงจุดดึงดูดสายตาด้วยการโนบาท่ามกลางผู้คนจำนวนมากที่ใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดิน แม้ยอดวิวจะสูง แต่คอมเมนต์ล้วนวิจารณ์ว่าเธอแต่งกายไม่เหมาะสม และจงใจเปิดเผยเรือนร่างของตนเองมากเกินไป ซึ่งสุดท้ายคลิปดังกล่าวก็ถูกลบออกจาก account ของเธอไปเป็นที่เรียบร้อย แม้คลิปความยาว 8 นาทีที่จะถูกลบไปแล้ว แต่ตำรวจเมืองสินจูที่ตั้งอยู่ทางภาคเหนือของไต้หวัน รับเรื่องและรายงานให้อัยการสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายกับมีนาและกลุ่มเพื่อนอีก 3 คน ข้อหาร่วมผลิตคอนเทนต์อนาจาร ซึ่งหนึ่งในกลุ่มเพื่อนดังกล่าว คือสามีของมีนาร่วมอยู่ด้วย เมื่อปี 2022 มีนากับสามีเคยทำคลิป 18 บวก ทาง OnlyFans จนทั้งคู่ถูกศาลตัดสินจำคุก 6 เดือน และปรับอีก 180,000 ดอลลาร์ไต้หวัน ราวกับ 200,000 บาท ซึ่งคดีความยังไม่สิ้นสุด เนื่องจากทั้งคู่ทำการยื่นอุทธรณ์ขอสู้ในชั้นศาลต่อไป ภายหลังที่มีกระแสข่าวเมาส์อดีตพระเอกช่องหลากสีซุกลูกทั้งที่ยังไม่ได้แต่งงานและไม่เคยเปิดตัวแฟน งานนี้ชาวเน็ตหลายคนโยงไปถึงพระเอกดังพอสลันศิริลักษณ์ต่อมาทางด้านพอสลันออกมาเปิดเผยว่ามีลูกแล้วเป็นลูกชายวัย9 เดือนชื่อน้องโฮมเด็กชายเชอพัฒน์ศิริลักษณ์ที่ผ่านมาไม่เคยปิดบังแต่รอวันเวลาเปิดตัวและยอมรับว่าเห่อลูกมากยกให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตผมใช้ชีวิตปกติมากเพื่อนในวงการรู้หมดเพราะผมไปกับลูกตลอดพาไปโรงพยาบาลพาไปแคมปิ้งตั้งแต่6 เดือนแล้วใช้ชีวิตปกติแค่ผมไม่รู้ว่าจะต้องบอกยังไงภายหลังจากที่เปิดเผยว่ามีลูกแล้วก็ได้มาอวดโฉมน้องโฮมเด็กชายวัย9 เดือนให้แฟนๆได้ยลโฉมเป็นครั้งแรกผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นระบุว่า Daddy and Home เรียกว่าเซอร์ไพรส์และดีใจกันตามๆกันสำหรับพระเอกหนุ่มพอส ซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดงและแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แซวความน่ารักที่ถอดแบบเหมือนคุณพ่อมาเป๊ะงานนี้ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับต่างเข้ามากระหน่ำไลค์ทันทีพร้อมกับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากบางก็บอกว่ายังตกหลุมรักน้องโฮมตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นนอกจากนี้หลายคนยังพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าสำเนาความหล่อถูกต้องเป๊ะน่ารักมากเลยเป๊ะมากก๊อปปี้วางติดตามตลอดจ้าพี่พอสลูกน่ารักที่สำคัญรักพี่พอสเหมือนเดิมยินดีด้วยนะคะพี่พอสลูกน่ารักมากหล่อเหมือนพี่พอสเลยถอดแบบออกมาเป๊ะ สำหรับน้องพายุหนูน้อยวัย4 ขวบเห็นคุณพ่อเหนื่อยจนนั่งหลับหลังกลับจากการออกกำลังกายโดยหนูน้อยค่อยๆถอดถุงเท้าและนวดเท้าให้อย่างทนุถนอมโดยที่พ่อไม่ต้องร้องขอโดยทางคุณพ่อก็ได้เปิดเผยว่าลูกทำแบบนี้มาตั้งแต่เด็กทั้งดูแลพ่อทำความสะอาดบ้าน เมื่อคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทำให้มีผู้สนใจและติดตามกันเป็นจำนวนมากทางด้านคุณพ่อของน้องพายุได้ออกมาเปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวว่าในวันนั้นตนได้สอบถามลูกว่าพ่อได้บอกให้ลูกถอดถุงเท้าไหมด้านลูกก็ตอบกลับมาว่าไม่หนูทำเองพ่อได้แต่บอกว่าพอแล้วลูกแต่หนูก็ยังวิ่งไปเอาทิชชู่ชุบน้ำมาเช็ดเท้าทำไมทำแบบนั้นล่ะลูกซึ่งทางลูกก็ตอบแบบสั้นๆแบบได้ใจความว่ารักพ่อทำด้วยความเต็มใจ นอกจากนั้นบางทีพ่ออาบน้ำเสร็จน้องก็ชอบมาเป่าผมให้เอาแป้งมาทาหลังให้ในส่วนตัวพ่อรู้สึกภูมิใจในตัวน้องมากและมีกำลังใจ บางทีเราเลี้ยงลูกคนเดียว แล้วมีคนส่งกำลังใจมาเยอะๆ ก็รู้สึกมีกำลังใจที่จะทำในสิ่งที่ดีๆ และมีประโยชน์ต่อสังคมต่อไป เพื่อลูกเราไม่เป็นภาระของสังคม ทำเอาคนที่เข้ามาชมคลิป ต่างใจฟูกันตามๆกัน น้องน่ารักสุดๆเลย เจอแบบนี้หายเหนื่อยเลยค่ะ ขอชื่นชม น้อยนักที่จะได้เห็นภาพประทับใจแบบนี้ น่ารักมากเลย ป้าขอให้หนูเป็นเด็กดีของพ่อนะลูก น่ารักมากๆ ดีใจแทนคุณพ่อเลย ที่มีลูกดีแบบนี้ ภูมิใจแทนเลยค่ะ แรงบันดาลใจ ลุงสานตั๊กแตน สาวท้อแท้ชีวิต ถือว่าเป็นอีกคลิปที่ทำให้ใจฟูไปตามๆกัน เมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์คลิป ขณะที่กำลังท้อกับชีวิต เหนื่อยจากงาน กำลังขับรถกลับบ้าน เจอลุงนั่งสานตั๊กแตน จากใบมะพร้าวขายริมข้างทาง สู้อากาศร้อน สร้างแรงบันดาลใจให้เธอสู้ต่อไป ในวันที่เหนื่อยล้า พร้อมระบุข้อความว่า คุณลุงเก่งที่สุดในโลก สำหรับหนูเลย เหนื่อยแค่ไหน แต่ใจไม่เคยท้อ โดยภายในคลิปจะเห็นได้ว่า มีชายคนหนึ่งนั่งอยู่ โดยนำก้านกล้วยมาสานเป็นตั๊กแตน ติดป้ายราคา 20 บาท สาวจึงจอดรถซื้อเพื่ออุดหนุน ลุงแสดงอาการดีใจทางสีหน้าอย่างเห็นได้ชัด รีบประดิษฐ์สานให้ลูกค้าทันที สานเสร็จเรียบร้อย รีบวิ่งมาให้ลูกค้า ลุงยิ้มดีใจสุดๆ ที่มีลูกค้ามาอุดหนุน ภายหลังจากที่ได้เผยแพร่คลิปดังกล่าวออกไป ชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เข้ามาให้กำลังใจ พร้อมกับชื่นชม อาทิเช่น ลุงทำได้ 7 แบบเลยนะ ผมเคยไปนั่งรอแกทำให้ทั้ง 7 แบบเลย แกน่ารักมาก ใจฟู น่ารักมากๆเลยค่ะ ทั้งตั๊กแตนและเจ้าของคลิป ไม่ได้นั่งเฉยๆ ใช้ความรู้ความสามารถแลกเงิน คุณลุงกระตือรือร้น รีบทำให้เลย ดูคุณลุงมีความสุขในการทำมาก รอยยิ้มคุณลุงดูมีความสุขมากๆ คุณลุงน่ารัก สดใสมากเลย ขอให้ขายดีนะคะ ตั๊กแตนไม้ไผ่หายากมาก ลุงทำไปยิ้มไป แกคงดีใจมากๆ เอาจริงๆเราว่ามันทำยากมากนะ ลุงขายแค่ 20 บาทเอง ขอให้คุณลุงขายได้เยอะๆนะคะ